มีให้ดูค่ะน้องปรินเซสน้องปรินเซสเนี่ยเขาจองวัคซีนให้กับคุณพ่อ
ครับ
ทีนี้เขาก็จิ้มมือถือเลยพยายามที่จะจองให้พ่อไปฉีดวัคซีนเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะว่าน้องจองได้ไหมแล้วจองวัคซีนอะไรให้คุณพ่อค่ะ
ครับ
ลงทะเบียนเหรอคะ
น้องทะเบียง
ลงทะเบียนอะไรคะ
น้องทะเบียงให้ป้าฉีด
ฉีดอะไรอะคะ
ฉีด คลินิก้า
ชินิก้าวัคซีนน่ะเหรอคะ
ที่โนเว
ชิโนแวค กี่เข็มอะคะ
โลเข็ม
2 เข็มเลยเหรอคะลงได้ไหมคะ
คงได้
เอาลงได้เหรอคะ ได้ฉีดอะไรอะคะ
ที่คลินิก้าที่โนเว
ไอฉีด2 เข็มรวมกันเลยเหรอลูก
โอ้โหสรุปป๊าจะได้ฉีดวัคซีนอะไรอ่ะลูกซิเนกาซิโนแวคซิเนกาน่ารักน่าเอ็นดูมากค่ะน้องปรินเซสเนี่ยเพิ่งอายุครบ2 ขวบไปนะคะนี่คุณแม่ก็ถามไงถามบอกว่าเนี่ยลงทะเบียนให้ป๊าเนี่ยฉีดอะไรไปแล้วก็ด้วยความน่ารักของเด็กวัย2 ขวบอะค่ะก็พูดเท่าที่น้องสามารถพูดได้อะเนอะเซเนกาเซเนกาซิโนแวคเนี่ยค่ะซึ่งคุณแม่ตอบในคอมเมนต์นะบอกว่าที่บ้านอ่ะโดนเทวัคซีนกันทั้งบ้านโอ้โหอันนี้มันก็สะท้อนอะไรเหมือนกันนะ
ครับ โดนเทก็คือไม่ได้ฉีดนะ
ใช่ไม่ได้ฉีดแล้วเสร็จแล้วเหมือนกับพูดบ่อยอะค่ะพูดให้น้องฟังบ่อยน้องก็ได้ยินจนน้องอะจำได้ว่าซีโนแวคเนี่ยแล้วก็มีแอสตราเซเนกาแล้วก็พยายามจะลงทะเบียนให้พ่อเพราะคุณพ่อยังไม่ได้ฉีดอ่ะก็ขอให้ครอบครัวนี้ได้วัคซีนเร็วๆนะคะ
ครับ
ลงทะเบียนเหรอคะ